สบายดียามสาวทุกคนมาเบิ่งพออุกรกอนเปิ่นตัดไมคุนไม่ย่อเนาะอันนี้ใหม่ย่งบ่อ่ะนี้ไมคุณรับเปิร์นหาลงไปงานถวายพระเพิงเนาะมีไมคุนไม่ย่อเปินหางได้เพื่อนละสามคู่ก็มีไมคุนไม่ย่อมาติดกันเออมาติดกันเออเป็นคน บนาพอบระกอบนะปกติเพฝนหนาห้เอาลงแค่ละซ้ำแต่ว่าเฝนเราเอาลงเพื่อผู้ขาเจ้าบริถือลงมาดำนะผู้ที่ขาเจ้าบริยูเฮือนบ่อเรือว่าบริยูบ้านนะสบายดีทุกคนเมื่อนี้น่ยเราจะไปซื้อเนาอยู่เรากินเนาก็ไปซื้อน้ำ มีเจ้าภาพเจ้าสธาแม่แล้วก็อายทางเมกาแล้วก็ทางฝั่งไทยเนาะเดี๋ยวเราจะไปสื่อพร้อมกันเธอเดียวเลยพี่น้องไะถ่ยายบรรยากาศตอนไปตลาดเด้อทุกคนเพราะว่าสุลมนแหง้งถ่ายแต่ตอนมาแล้วของอายอยู่สระบุรีเนาะทางบดเลยทุกคนเป็นอาหารเนาะขอนมโมธนาซาถ,ถูกบุญนำโดยอายสุกสลุดเคสล,ลงเพระาะว่าอาหลอดมาจอดด้วยืนเนี่พี่น้องก็เลยต้องเอาสลุดเคสล,ลงไปเนาะ สะบัดหรือว่าอยากพี่น้องซอยกันเห็ดในยูนอกินละถวายอาหารเศร้าแล้วก็เพนเนาะสองตัดตูดแสตูดแสเขาตูดแสไหวพี่นอ้องเพราะว่าดองเห็ดเรากินหลายมื่นเออหลายมื่นอันนี้กลุ่มจะเหนื่อยกันละทีหลายมื่นเยอะมากเออ สองสามมือนออันนี้เป็นห้องวันตามแล้เอาก้าเ้แล้หเจ้าว่าเจ้าืออะอันนี้องกาแฟเก็นเออองกาแฟเก็น,นเอเกาเปียก <c oughs> ักรโลก โลลหาโลาโหล,โลอ,อันนี้ของแม่คําเพียนเพชรดากรพนผลส่งมาแต่เมกามากินทานนำาล,งล,งล,งลวงลุงเรวาญยาโคยาโคบ,บาดฮอนพันแปดรอยเป็นเงินขีบได้ม่ไหมเงินบาทฮอนมันบอพอกแล้วเ,เงินขีบใส่พัน 1, เาเห็ดสดด้วยไหมเห็ดสดน้นึ่ง1พันา 1, <000. S 1> หาแล้วก็ดหานกาใอ ออนว่าทศนาซ่าถูบนบนน้ำเดือแม่เดือตัดบอกมจักี่ยัไม่และอาแลมาอาดยแล้วบอยูงาหานเานีเจาาเบ่งไม่คุ้นไม่ย่อม่สอนที่พอบอกก่อนเอามา อันนี้เป็นไม้คุนไม้ยอพี่น้องไม้คุนไม้ยอเพื่อนละมัดบ่อลอยแล้วแต่สัทธาพี่น้องเอามาหน่อยเอามาลายก็ะดาเบิดเนาะนำหัวเสือของเฮาหน่ะสามชิ้แพ็คของบกอนนะนำถีบหาแพ็คบกอกหาแพ็คบกอกหแพ็คคอนโมธนาซาทุกุลฮะหัวเชือเนี่ยไว้เออเอาไว้แหนพระเพิ่น

นางลักสมีแหละกัทานพเผ็ดเกสรดอกาที่คุเมก้าตาถูกผมไม่หนังาแพ้ว้าเสียเขจะลบไปแล้วทำอะไ้ผ่าสูงนานี้แกเลยเป็นคนนับไปนับนา เดโมไมีเสียงเลมาลายมาจากเมื่อวานในทุกคนเอาแนวกินมาไหวเห็ดถวายหานเพรนเนาะเมื่อดีเป็นมือวันที่หาพี่น้องคนหลายเนาะมีพี่น้องมาแต่บานนากรเนาะทางการทานทุกคนคนหลายเลยอะไรกันยังไม่ห่าละเศร้าไข่ทุกคนแต่ว่าอดปวดไหล่งั้นอยู่ไกลอยากลงมาพี่น้องอยากมาเก็บภ้าบรรยากาศในตคนเบิ่งเนาะ ทธุระเจาทีะกำลังเตรียมอหารเพื่อดูแลดูแัธุรนกับเขามากเรื่อยเนาะสบายดีสบายดีย่องแม่ครัวแม่ครัวว่าหนาแม่ครัวสบายดีสายดีตบหมกตับหมกแล้วมแ่ะแม่ครัวป้่เสี่ยล่ะป้เี่ยอ หลับแล้วพี่น้องกูแบนลับปาเพียะฟจากทาคนเหอหลับแล้วเสียงคนประกาศอนี้เป็นตํา แล้วก็ังห้เ่อยสัียงหน่อยอืเื่อตหานาตพนพนปญาเพิ่นมาสายที่เกิดก็ไปหาอาตกินหน้ากิน่า่อนักันตหูต้นนี้รย ต้นนี่ต้นเอาจากชื่อว่าภูคาข้อข้อมกขบใจนั่งมยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิรยันด้ายกันนาจ่ลาเข้าแลยกัทางตันทีีได้น่องพนก็ได้มาประกอบชื่ว่ามาเบิร์ทางขนาดกรรมการพ้นเลกัเขาแกหน้าบัวพอบระกอบางทันง่องเ้านี่ลองแต่ชื่อว่าก็กมกบใจลายนสําหรลบวัดทูทานว่า ของอะไรอะไรก็แล no, ้วแต่นอกจากที uh i, cay, ch ch c, c i, neo, ่ว่าพัฒนาิ่งไดก็ให้ได้ิ่งนั้นจมนังมโนวังนอกจากคนว่าโชคข้างหลังก็ให้เขาผู้เขาก้า่นว่าโชคข้างหน้าก็ให้พวกเจ้าได้เป็นเจตีงามเหมาเจ้าจูพี่ก็ให้พวกเจ้ามีใครงามเหมเจ้าจากไปก็ขออย่าได้มีแนวมาของให้เมื่อหอดสิงห่องหอดดานหอดเตือนอย่าได้มีแนวเบือนอันใดจัดจาง ท่านเม่เจ้าคิดต่างแต่ขอให้พวกเจ้าอยู่สบายใจทันอื่นไปทางใดพระญาติขอให้มีคนว่าน้อมขอให้เจ้าพ่อพอมนำเนรพาคุณขอให้เ็นดังบุญผู้ชนกาทีเลี้ยวขอให้คุณพระกเจ้าจงพกปักพักษาขอให้เทวดาจงเบิงแย่งพวกเ,กเจ้าบอกว่าเล่งแด้เจ้าก็ให้พวกเจ้าอยู่สบายดีอายุวันนูสุข,ขังพลังมันยืนมันยืนวันชพูยดดูกคนนอาพ่อแม่ี่น้องเ่านาอ เกงเก่งเกงเกง,งตบมือให้เพื่อนถ่ายพรอ้พี่น้องเลยพ่อเบาก่อนลายซื้อแต่ละบาทแต่ละบาทนาะที่เพิ่นมาสังกทานพี่น้องมือนี้เป็นบาทนากาลาแล้วก็มืออื่นน้องสะแบงมือพีอ่น้องไทยลหลังจากนั้นก็คือเป็นมือรวมนะทุกคนสังกทานรวมเลยเป็นมือมอ่าปมซบยาครูนะาะวันที่แปดพี่น้องมือนี้วันที่หาเนะาะมือนี้วันที่หาทุกคนกายังบวชึงเนาะ แต่ว่าที่ผ่านมากะเฮิงพี่น้องทั้งเบิดกัเป็นสิบหาหมื่นเลยกะยาวดีพี่น้องเลยพี่พ่อกัยังเมื่อยก,กะกะกะไข่ไข่แน่แล้วอันนี้จะเป็นไมคคูนไมคย้อนเราที่พ่อบอกก่อนเอาลงมาทุกคนตามมากองรวมกันแบบนี้เวลาพี่น้องเพิ่นมาแต่ทางอื่นทางไกลหรือว่าพี่น้องบรนไดก็ตามเนาะเพิ่นมากก็ซิมาโมอะไรกะเอาไปอ่าวางบอนเขาเขาอื่นยังนะพี่นอ้องอ่าบอลเอสซี่เวิร์ดเลยบอสปามิว พี่ฟูจักเลยสบายดีขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องทางนากกาลาบ้าวิตามินนี่ต้องการลาดิดตามันจะร้อติดตามเจ้าแจ่ว่ตาบกหงปลาเกี่ยงไหมขอบใจหลายๆเด้อมาสวยเพรากมาในวันนี่คราวนี้โดยมือนีนนักไข่จากโลกมา กับ <c oughs> แจ่แลาร้าเนี่ยคนติดตามทางเพจเนาะโดย <c oughs> บอลน,นี้เป็นบอลถวายพระเพินงนะทุกคนถ้าบานอันเป็นหาเป็นคนธรรมดาอื่นว่าก้องพรนเนาะแต่ว่านเป็นผสมเอินว่าถวายพระเพิงเน,นี่ยทุกคนอาจจะเป็นไมคูลไมยนท์ทีกระจอมอมาวางเนะาะทำอิดเนาะเพิ่นสั่งไ้หวไ้บอลน,นั่น,พ,น,นพี่น้องบอลแจ้พุ่นแต่ว่า าทานฝนบอกว่ามันมันแคบน,นนะฮะก็เลยต้องมาบอลน,นี้เนาะบอลน,นี้กว้างบอลจัดสถานที่ไว้นะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนสบายดีมาเอาบุญน้ำกันเนาะมาเอาบุญน้ำกันพี่น้องวันนด้มีบอลบอลลงอาหารก็เป็นอาหารตามฤดูกาเลเนาะส่วนไลยแมนเฮิปพี่น้องแกงเฮิป กานซอยการยวัดขอขอบุญทำการมงคนเม่กีเม่วกีที่หาแล้วมไมีังยยืนตังที่น้องากองด้ยของว่อันนี้เป็นภาพเพนตอนนี้ยังมาทันหลับ ตเีลยต้องแพ็กไวก่อนแมงว,นวนันอย่างไรหัเห็นเรอยู่เ้าินเหมือนแมงวันมันหลล้ว ม่ต่มาเนน่าไอก็ไได้ท่นอนาที่ตามก็ไอดอ้เออ,อะเนะครงค์มุเจริญพวกขน,น้อยทั้งหลาย มีสาวบันนักละสาวบันชิวิไลสาวบันนัจจานสาวบันหา้าบุตรดงใจพอ่อแว่ญาตทั้งหลายขอนองถวา,ายเ้นพัฒตาหานกองบุญต้นการพึ่งทับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ห้าแต่พระกุชงขอผสมจงหรับ สป็พกะทหารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกขน,น่อยทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความชุกแก่พวกขน,น่อยทั้งหลายขออุทิศบุญกุศลนนี้ให้แก่ผู้บาลอนผู้ลวงลับไปแล้วขอจงอนุโมทนาสงชื่นยินดีในบุญกุศล หากได้อันโมทนาส้มชื่นยินดีแล้วข้อยผู้บา่อนพ้อ้วยสัพประชับตั้งหลายผู้ลวงลับไปแล้วจงได้เกิดดีถึงชุกทุกตนทุกตัวโดยทั่วกันเกินสาธุสาธุสาธุอันุโมทนี ภาพจะมาถวายกองบุญเนาะถวายต้นถวายพระเข้าในคณะสงฆ์ครบาอาจารย์เนาะหลังจากนั้นเฮาจะได้ความเพียรประกันเด้อสรกันกองาสาธุสาธุ น้อกินเขาสามคีมาในประเมีแต่อาหาแสบๆนัวๆด้านนี้นี่นี่าแมงแองวันแมงอีปลาแน่นปลาไม้ลำคลองตับตัก็มีออานนี้ตับมีครบตนี้ขเขาก็มาสาวเก่า บอกกล้วคือบอกคับอันนี้ก้อยก้อยก้อยตัวใส่ไก่ก้อยตัวใสไก่แล้วก้อยตัวใสไก่ไมใส่หลุดนะเป็นโมบอ่ะนี่ได้พี่น้องก็เอาหมามากลายอลไรกันสื่อโมสบานสื่อโม่คละแพกโคละแฟกทวีท้าขึ้นแล้วเขาจะสั่งมากจากคต หนามคุณละแพ็คจกแพ็คหรอสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแพ็คแล้วแดดดิพี่น้องตาบาดฝุ่นซอยโม่หนามคุณละแพ็กลแพ็คพี่น้องป้าวคนนี้ก็ได้ลายแท้บบัดนี้ตามแพ็คเกยสื่อยังมัลืมสื่อแ้้แเลย <laughs> อันนี้คณะกรรมการมันก็จดไลฟ์ื่อพี่น้องมาแลา้วเหมืนกัอ่าไลฟ์สื่อเนาะได้ที่ว่ามามโมนะคะขอของแม่เราภูร่แพ็กสองแพ็กพี่น้องอสองแพ็กขอธนาสาธุถูก <laughs> ภูร่าแพ็กสองแพ็กทุกคนอ่าภูร่าแกได้นนสองแพ็ก <laughs> <laughs> อันไรก็ได้ษสองแพ,พ็คพอดีเกือบเบิดเนาะแพ็คก็เท่าไรฮะสิบหกพันเออสิบหกนเนาะอ่าเดี๋ยวลายแขกเนาะพื้นเตียวไวครับแขกเนาะกับไหวเออแขกมาคู่มือทั้งเศร้าเศร้าแล้วก็ตอนเพลนแล้วก็ตอนแรงน่าเบย่อเนาะ เอาแขกนะครับพอวันที่เก้าแต่ว่าเขาเขาจบเปนลงนะแม่พอแต่วันที่แปดวันที่แปดเนาะตอนบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงแล้วแต่ว่าวันที่เก้าแม่นเพิ่งเพิ่งไปทวนดูหรื่องอดูพระธาตุเนีเป็นนี่ยพี่น้องนี่คือครั้งแรกแหละทุกคนอู้หแหละถาดเพิ่นกระยูขางกุฏิพิ่งเนาะกุฏิเพิ่นเนาะทางขางเลยเขื่อนว่าหอพระเมมเนาะอันลงศพเลยพี่น้อง แตกะธาตุแต่ทุกคนซอยกันเนาะชาวบ้านซอยกันแต่ละมือคันปะซาำมาขี้กันเลยกะมันกะบ่อเป็นงานเลยพี่น้อยอีหยังกะตามเนาะแต่ละบ้านท้าวกะซาำมาขี้กันนะทุกคนซอยกันมีหยังกะซอยกันเบิดเนาะเพราะว่าจะเป็นภาคเขาภาหน้าอีหยังต่างต่างแหละพี่น้องซอยกันบ้านท้ากะเป็นบ้านโม่ใหญ่แต่กะซอยกันคนละมือเดี๋ยวจะเป็นหลังถวยกันทุกคนเัย นี้เป็น,ผนแผนกแม่ครัวเหิดเลยสไลายกับตอนเพรชไลายที่สุดคนตอนเจ้ากับบอลไลน์เป็นไรพี่น้องอเป็นบอลเพชรนะกินนะผนแผนแก,ล,กนล่างถ้วยโอ้ยนู่นแผนกดอกซอยกันหลังเอาสไลด์หน่อยบอสพี่น้องเนาะเอื้อยเข้าอยากได้สไลด์หน่อยสไลด์ใหญ่บอ,อา,าอบอ,เอาสอบอเป็นปลาเข่าพี่น้องปลาถ้วย มาลลางถวยทำกันเด้อทุกคนเพิ่นบอกว่าได้ยังหน่อยนะตอนรับลงวัดอ่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าคั้นลลางถวยอยู่วัดนะเกิดศาสตร์หนานสิงามได้คือเกิดศาสหนาหมดเลยศาสตรนี่ยังบ่ทันละงามได้ศาสหนาบ่ได้การซาถูกพี่น้องขอให้สมพร ผคุณหาคุณเนาะขลังถั่วเยาวัดนตะเกียร์สามนาเลยสินะหแม่ดีแม่กิรีเลยเนาะไปบัดจีไปว่าเอานื้อไงน้สัตว์นี่เลยเป็นไดค่ะงามไปเรื่อยๆการีงามสาตว์นาแห่งงามข้าวที่รังทูแต่ส่อจนขำคุณไรหอนะไม่เห็นบ้านภาคเข่าคือร้ายเราชีได้งามร้ายมือดเตอร์นี้ไปทุกคนลุยสำหรับนั่งกระตื่นแต่นอนทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อรละขออนุโมทนาซาถูกบุญนำพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อทุกคนเลยถ้าผู้ใดอยากมาหวมงาน จปะปนักกิจศพซาปนักิจศพของเรือบุญปวงศพของยาคูนะ่ะพี่น้องก็เป็นวันที่8ปดเลยทุกคนมาได้พี่น้องนะพอกันมาคิดหนาทุกคนสะเราคิดอนีไปก่อนนะบา,บาย